สวัสดีค่ะ ขอชี้แจง อดีต CEO ลั่นไม่ใช่คนทำร้ายจ้าวลู่ซือในห้องน้ำหญิง อดีต CEO Galaxy Cool Entertainment เคลียร์ชัด ไม่ใช่คนที่ทำร้ายจ้าวลู่ซือในห้องน้ำหญิง กลายเป็นดราม่าร้อนแรงบนโลกออนไลน์เมื่อจ้าวลู่ซือ นักแสดงสาวชื่อดังออกมาเล่าประสบการณ์เลวร้าย เกี่ยวกับการถูกอดีตผู้จัดการทำร้ายในห้องน้ำหญิง ผ่านจดหมายเปิดใจล่าสุดเรื่องนี้ร้อนไปถึง Galaxy Cool Entertainment ต้นสังกัดปัจจุบันและหลี่เหวย อดีต CEO ของบริษัทที่ต้องออกมาเคลียร์ข่าวลือทันที ในแถลงการณ์ของ Galaxy Cool Entertainment ระบุว่า บริษัทให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและจิตใจของจ้าวลู่ซือ พร้อมขออภัยในข้อบกพร่องที่ผ่านมา และวอนขอพื้นที่ให้เธอได้พักผ่อนและฟื้นตัว ส่วนหลี่เหวย อดีต CEO ออกมาเปิดใจผ่านข้อความยาวเหยียดถึงความสัมพันธ์กว่า แปด ปี ที่เขามีกับลู่ซือ พร้อมยืนยันหนักแน่นว่า ไม่ใช่ผมที่ทำร้ายเธอในห้องน้ำหญิง หลี่เหวยยังเล่าถึงช่วงเวลาที่เขาทำงานร่วมกับจ้าวลู่ซือ และแสดงความชื่นชมในความพยายามและความสำเร็จของเธอ เขาเผยว่าไม่ได้ร่วมงานกันแล้ว แต่ยังคงห่วงใยและสนับสนุนเธอเสมอ พร้อมย้ำว่าความรักและความเข้าใจจากแฟนๆ คือกำลังใจสำคัญ ให้จ้าวลู่ซือผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปให้ได้ งานนี้ชาวเน็ตยังคงรอความจริงจากตัวละครที่เกี่ยวข้อง เพราะหลี่เหวยเองก็ออกมาปฏิเสธอย่างหนักแน่นแล้ว ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ